ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนกองทุนประกันสุขภาพท้องถิ่นกับการไม่ทอดทิ้งผู้ชราที่รพ.สต.บางกระเจ็ดบางคล้าฉะเชิงเทรานะ <laughs> จะบอกให้
อบต.ของเรารพ.สต.ของเรา
อย่าลืมเมืองไทยอย่าลืมเมืองไทยอย่าลืมเมืองไทยหนุ่มไทยสาวไทยเด็กไทย
เราจะทำให้พี่น้องทุกคนสุขภาพดี
กปท.หรือกองทุนประกันสุขภาพท้องถิ่นใช้งบร่วมกันระหว่างสปสช.กับอบต.บางกระเจ็ดโดยมีรพ.สต.บางกระเจ็ดเชื่อมการทำงานหลักการคือช่วยทั้งเด็กกระทั่งถึงคนชราที่ช่วยตัวเองไม่ได้และปรากฏว่าที่นี่มีผลงานดี
ที่เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการทำงานร่วมกันท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับท่านผอ.รพ.สต.ร่วมกับทางโรงพยาบาลแล้วก็ร่วมกับฝ่ายปกครองด้วยนะครับมาทำให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าถึงบริการได้มากขึ้นอันนี้เป็นจุดเด่นของที่นี่ครับ
โดยเฉพาะการใช้กะลาและจาวตาลทำเป็นอุปกรณ์เดินย่ำช่วยลดโรคสมองเสื่อมได้อย่างไม่น่าเชื่อ
เมื่อได้รับการนวดฝ่าเท้าหรือนวดกดจุดทำให้ระบบต่างๆในร่างกายนั้นดีขึ้นค่ะการใช้กะลามานวดกดจุดพบว่าทำให้ลดอาการบรรเทาเนาะหรืออาการชาเนี่ยในผู้ป่วยเนี่ยได้ดีขึ้นหรืออาการชาก็ลดลงค่ะ
ภูมิปัญญาเหล่านี้มีมาแต่โบราณปัจจุบันก็ยังคงใช้กันอยู่
ตอนท้องคือเขาบอกเด็กทับเส้นทำให้เราชาขาพอคลอดแล้วเนี่ยเป็นเหมือนประมาณเป็นอัมพฤกษ์ขาข้างนี้จะไม่มีแรงก็กังวลเนาะแต่นี้พ่อแหละก็ทำกะลา2อันไว้ลองไปเหยียบกะลาวันประมาณครึ่งชั่วโมงเหยียบอยู่3เดือนเนี่ยเดินได้ปกติค่ะ
เขาต้องไปกระงกกระเงื่อนแบบที่ออกข่าวกันนั้นแล้วผู้ว่าต้องลงมาไม่มีเลย
ไม่มีครับ
เนาะ
ครับ
เราดูแลทั่วถึง
เราดูแลทั่วถึง โดยเฉพาะเรามีผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่ที่เป็นแกนนำกับ
ใช่ไหม
อบต.เราให้ความร่วมมือ
เรารักจังหวัดฉะเชิงเทรา
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าการอบอุ้มคุ้มครองคนทุกเพศทุกวัยด้วยกองทุนประกันสุขภาพท้องถิ่นนั้นถือว่าสุดยอดแล้วแก้วตาเอ๋ย
พื้นที่นี้ดีอีกพื้นที่หนึ่งเรื่องสุขภาพใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
ฉะเชิงเทราคนเขาขยันขันแข็งต่อสู้กันด้วยลำแข้งจนเข้มแข็งไม่อานาทร ชีวิตจึงดีไม่มีเรื่องที่เดือดร้อนความจนและไม่มีงามงอนมีแต่ที่นอนที่อยู่ที่กิน ข่าวดีๆกับพี่คำรณจะยากดีมีจนสำคัญสุดคือสุขภาพที่ท่านต้องดูแลตัวเองเป็นอันดับแรกรพ.สต.อบต.บางกระเจ็ดบางคล้าฉะเชิงเทรานะ <laughs> จะบอกให้
ชีวิตจึงดีไม่มีเรื่องที่เดือดร้อนความจนและไม่มีงามงอนมีแต่ที่นอนที่